ChatGPT said รับทราบเราหยุดไว้ตรงนี้แล้ว ถ้าอยากกลับมาให้ฉันเล่าต่อเมื่อไหร่ก็บอกได้เลย ตอนนี้บรรยากาศกำลังค้างอยู่ตรงจุดลุ้นที่สุดเลยนะ เงาร่างนั้นค่อยๆโผล่พ้นพุ่มไม้ ฝีเท้าเบาเสียจนแทบไร้เสียง แต่ทุกย่างก้าวเหมือนกระแทกลงบนหัวใจของมาลี แสงแดดลอดผ่านช่องใบไม้ เผยให้เห็นคราบเลือดแห้งกรังบนเสื้อผ้าของมัน และดวงตา จ้องเธอไม่กระพริบ กลิ่นคาวผสมกลิ่นเหงื่อและดินเปียก ตีขึ้นมาราวกับคลื่นซัด มาลีกลืนน้ำลายฝืดๆในลำคอ เสียงไกลๆของปืนใหญ่ยังดังสะท้อนจากอีกฟากเขตแดน แม้หยุดยิงแล้วแต่ความเงียบนี้กลับน่ากลัวกว่าเสียงระเบิด เหมือนโลกทั้งใบกำลังกลั้นหายใจ ร่างนั้นหยุดยืนห่างออกไปเพียงไม่กี่ก้าว ริมฝีปากมันขยับช้า ฮ่าฮ่า เสียงแหบพร่าเล็ดลอดออกมา เธอ เห็นมันหรือยัง มาลีไม่เข้าใจ แต่สายตาของชายคนนั้นเหมือนกำลังมองทะลุผ่านตัวเธอไป ไปยังบางสิ่งที่กำลัง ขยับอยู่ข้างหลังเธอ เธอค่อยๆหันกลับ ลมหายใจสั้นลงทุกที และทันใดนั้น เสียงระเบิดดังสนั่นจากทิศเหนือ แรงสั่นสะเทือนทำให้พื้นดินไหว ฝุ่นและเศษดินปลิวกระจายบดบังสายตา มาลีล้มลงกับพื้น มือขูดดินหยาบจนเลือดซึม ลมหายใจร้อนผะผ่าวผสมกลิ่นดินไหม้ เสียงฝีเท้าหนักกระแทกพื้นเข้ามาใกล้ เธอเงยหน้าขึ้น สิ่งนั้นยังคงเป็นพี่ชายของเธอในร่างที่บิดเบี้ยว ดวงตาขุ่นมัวแต่เปล่งแสงวาวในเงามืด รอบข้างเต็มไปด้วยเสียงโกลาหล ทหารตะโกนสั่งยิงปืนกลเป็นชุดยาว เปลวไฟจากปากกระบอกปืนฉีกความมืดเป็นเส้นแสงสว่าง แต่มันไม่หยุด กระสุนเจาะเนื้อเสียงดังปัก ปัก เลือดสีดำไหลซึม แต่มันยังคงเดินต่อ หัวใจของมาลีเต้นแรงจนนับจังหวะไม่ทัน ในหูของเธอเริ่มมีเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง และจังหวะฝีเท้าที่เข้าใกล้เรื่อย ฮ่าฮ่า แล้วทันใดนั้น มือเย็นเฉียบคว้าข้อมือเธอจากด้านหลัง กระชากเข้าไปในเงามืดของซากบ้านพัง มาลีถูกกระชากเข้าไปในความมืด หลังชนผนังปูนเย็นเฉียบ เสียงหอบหายใจดังชัดในหู อย่าส่งเสียง เสียงกระซิบสั่นเครือดังจากคนที่จับเธอ กลิ่นเหงื่อและดินชื้นอบอวลรอบตัว เพียงเสี้ยววินาที เธอมองเห็นประกายตาในเงามืด เป็นทหารหนุ่มในเครื่องแบบยับยุยี่ เลือดเปรอะข้างแก้ม เขาชี้นิ้วไปทางช่องโหว่บนกำแพง นอกนั้นร่างบิดเบี้ยวยังคงเดินหาช้า ฮ่าฮ่า เสียงขูดลากเท้ากับดินดังครืดคราด หัวใจของมาลีเต้นถี่ ภาพพี่ชายในร่างปีศาจตรงหน้า กับความทรงจำวันที่เขาหัวเราะกับเธอข้างกองฟืน ตีกันในหัวอย่างเจ็บปวด ทหารหนุ่มเอื้อมมือหยิบอะไรบางอย่างจากกระเป๋าเสื้อ เป็นรูปถ่ายเก่า ภาพพี่ชายของมาลียืนอยู่ข้างเขาในชุดทหาร ใต้ภาพมีลายมือเขียนสั้น ฮ่าฮ่า แผนลับห้ามเปิดเผย มาลีเงยหน้ามองเขาด้วยความงุนงง ก่อนที่เขาจะกระซิบว่า นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่พวกมันกลับมา เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านหลังอีกครั้ง หนักช้าแต่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ดวงตาของมาลีเบิกกว้าง ภาพตรงหน้าทำให้เลือดในกายเย็นเฉียบ ระหว่างซากกำแพงที่ถูกระเบิด มีเงาสีดำขนาดใหญ่คืบคลานออกมา แขนขาบิดเบี้ยวเหมือนไม่ใช่มนุษย์ ผิวของมันซีดเผือด แผลเปิดกว้างเผยให้เห็นกล้ามเนื้อฉีกขาด แต่สิ่งที่ทำให้มาลีตัวแข็ง คือใบหน้า ใบหน้าที่เธอจำได้ดี นั่นคือพี่ชายของเธอ คนที่เธอเห็นถูกยิงล้มไปต่อหน้าสองตาเมื่อสามวันก่อน กลิ่นเน่ากระคลุ้งรุนแรง ลมหายใจของสิ่งนั้นดังฮึดฮัดเหมือนสัตว์ติดกับ ฝุ่นดินรอบตัวมันลอยขึ้นราวกับมีพลังบางอย่างดันจากพื้น ชายปริศนาข้างหน้าเธอเริ่มถอยหลัง เสียงตะโกนเตือนดังขึ้น อย่า อย่าให้มันเข้าใกล้ แต่มันสายเกินไป เงานั้นพุ่งเข้าหาเธอในพริบตา ความมืดโอบล้อม